ครับอุ้ยเสียงดังมาก บอกพี่นัทหล่อนี่พี่นัทเขินนะครับผม ทำไมเบฟนี่ชอบเล่นกับหัวใจพี่นัทจังเลยครับ อืม ครับใจใจพี่นัทก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าทุกคนเท่าไหร่แล้วนะครับผม นะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสวัสดีมามีกับเบฟทุกคนนะครับ ครับก็วันนี้เป็นเหมือนน่าจะเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับที่แบบนัทได้มาออกอีเวนต์คนเดียวโอ้โห ใช่ จะบอกจะบอกทุกคนว่าตื่นเต้นมากๆครับผมแต่แบบต้องขอบคุณกำลังใจจากทุกคนจริงๆเลยเพราะว่าแบบเหมือนพอเจอทุกคนแล้วแบบจากที่แบบกังวลอุ้ยแบบจะรอดไหมนะแบบจะทำยังไงดีนะแต่พอว่าพอเจอทุกคนแล้วมันแบบโอเคมันรู้สึกมันรู้สึกว่ามันรู้สึกสบายใจมากขึ้นมากครับ ขอบคุณนะครับผม อืม เก่งกันทุกคนเลยครับ <laughs> Number one เลยนะครับ นะครับผมแล้ว ทุกคนทานข้าวเย็นกันยังครับผม อืม อะไรนะครับจะไปกินกับพี่นัทเหรอครับ หรือจะกินกับน้องนัทดีครับ <laughs> ครับก็ อืม ครับเบฟ ครับก็ทุกคนเย็นแล้วเสร็จจากรวมตรงนี้ก็อย่าลืมหาอะไรหม่ำๆกันด้วยนะครับเติมพลังนะครับ อืม ได้เลยครับผมแต่น้องนัทก็จะไปหม่ำๆเหมือนกันครับผมหลังจากเสร็จงานเลย อืม ครับ ไปกับใครก็รอดู story แล้วกันครับผม ไม่ อาจจะอาจจะไปกับครอบครัวก็ได้โอ้โหทุกคนทุกคนแหมแหม ครับ คนข้างหลังได้ยินน้องนัทไหมครับผม เห็นน้องนัทไหมครับ ครับน้องนัทส่งใจไปข้างหลังด้วยนะครับผม ครับอืม ครับข้างหน้าก็รักนะครับผม ใช่สรุปก็คือรักทุกคนเลยเพราะทุกคนน่ารักครับ อืม ครับ ไม่เหนื่อยครับผมบอกแล้วเจอทุกคนแล้วไม่เหนื่อยครับ อะไรนะฮะ present งานเป็นไงบ้าง ผ่านไปได้ด้วยดีสบายครับผม อันนี้ใครครับ อันนี้ Baby Boss ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ของ Baby Boss เลยนะครับผม นะครับ ครับเป็นครับ อืม อะไรนะครับ ได้เลยครับผมขอส่งกำลังใจไปเยอะๆเลยนะครับผมขอให้ใครก็ตามที่กำลังจะสอบเร็วๆนี้นะครับผมมีไหมครับ ยกมือหน่อยได้ไหมครับผม โอ้ เอ่อ อันนี้สอบมหาลัยหรือว่าสอบสัมภาษณ์เข้างานครับผม รอเลย น้องนัทรักทุกคนน้องนัทรักทุกคน เอาเล่นครับก็ใครที่จะสอบเร็วๆนี้นะขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอให้ข้อสอบออกเหมือนที่อ่านแล้วก็ขอให้ได้เกรดดีๆตามแบบที่เราแบบตั้งใจอ่านตั้งใจทบทวนเลยนะครับผม ครับ แล้วไหนช่วงนี้มีใครทำงานหนักมั้งครับ โอ้ยอันนี้นี่ เยอะเยอะกว่าเรื่องเรียนเยอะเลยนะครับผม มา <laughs> ไม่ใช่ว่าหมามีผมทำมาหากินเก่งไงขยันขยันหมั่นเพียร รวยแล้วแบบรวยรวยไปพร้อมกับเบบีครับผม เบฟอะครับ อืม เบฟ <laughs> จะเป็นเบฟนี่ให้แม่มาขอหรือยังคะ จะเป็นเบฟนี่ต้อง ตกลงกันก่อนนะ <laughs> อะไรนะคะ
สินสอดเท่าไหร่
สินสอดเท่าไหร่เหรอครับอันนี้ผมไม่ใช่คนกำหนดครับผม <laughs> ขอผ่อนได้ไหมหรอ ได้ <laughs> ครับก็ใครที่กำลังสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ครับผมก็ใครที่กำลังจะต้องแบบว่าช่วงนี้ทำงานหนักหรืออะไรอย่างนี้ก็ขอเป็นกำลังขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับผม เราก็สู้ๆไปด้วยกันนะครับผมเชื่อว่าอนาคตจะต้องดีแน่นอนครับผมพวกเราตั้งใจกันขนาดนี้นะฮะ นะครับ อืม ทำท่าไหนครับ บอสอันนี้บอสเบบี้ทำยังไงอ่ะ น่ารักไม่ได้น่าน่าดุไปใช่ไหมครับผม น่ารักเหรอครับ เรารักไหมครับ อืมรักเหมือนกันเลยครับผม จ๋า โอ้ย อ่าครับฝากความคิดถึงพี่ปิวปิวด้วยนะครับผมจริงๆคิดถึงทุกคนเลยแหละเด้อ ครับก็ ไหน ช่วงนี้ก็ มีใครกำลังรอนิ่งเฮียตอนพิเศษอยู่บ้างครับผม อืมขอขอมือหน่อยได้ไหมครับ โอ้ จะบอกว่ารอก่อนนะทุกคนเดี๋ยวอีกไม่นานกำลังจะเริ่มถ่ายทำ อีกอีกโปรเจกต์หนึ่งนี่ชื่ออะไรนะครับ โอ้อันนี้มีคนรอไหมอ่ะ อืม ถ้ารออยู่ใช่ไหมครับผม ครับก็ รอไปด้วยกันครับผมเชื่อว่า แต่จะบอกว่ารอแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม หรือเปล่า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 อันนี้อันนี้เราต้องอันนี้เราก็ต้องไปรอกันนะครับผมเป็นเรื่องของอนาคต อะไร อ๋อ ไหนมีใครบนไว้บ้างอยู่ตรงนี้ ทุกคนก็ คราวหน้าบนก็บนเบาเบาๆหน่อยนะ <laughs> น้องนัทน้องนัทเป็นห่วงนะครับผม อ่า อืม บัตรนี้มัน วี ไอ พี ใช่ไหมครับผมแต่ว่ามีกี่ใบ แบบนั้นเลยค่ะ ครับ อะไรนะ อยู่เฉยๆแบบนี้ทำไมต้องดุด้วยอะครับ อ่ะอยู่เฉยๆแล้วอยู่เฉยๆแล้วแชะถ่ายรูปกันดีไหมครับผม